ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้เนาะครับท่านผู้ชม ช่องมาวิน Channel กสิได้มากราบขอโชค ขอลาภนำจอมปลวกองค์ดำเนาะครับท่านผู้ชม อยู่โพนทรายพี่ละครับท่านผู้ชมอยู่อำเภอโพนทราย มื้อนี้มานำกัน3ช่องครับ มีมาวิน Channel หนุ่มอามคนเดิมป้าต่อยคนมีเส้นนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปหาทีมงานนำกันนะครับ เพราะว่ามื้อนี้มายังมาคืนมากัน3คนนะครับก็เป็นสียันยานแน่เนาะครับ เพราะว่ากลางคืนนี่ก็ ดึกแน่แล้ว นะครับท่านผู้ชมไปครับเดี๋ยวไปหาหนุ่มอามกับป้าต่อยนะครับท่านผู้ชมไปครับท่านผู้ชม จอมปลวกองค์ดำนะครับ มื้อนี้
ผมไม่ได้มา
มากัน 3ช่อง
งวดสองงวดแล้ว
นี่ก็บ่ได้มาหา
งวดสองงวดแล้ว
จอมปลวกองค์ดำ
ไปครับไปขอกันวันนี้
หลายงวดแล้วครับหลายเดือนละ
ขอเลขเซียมซีเด้อ
อ๋อครับ
เซียมซีกับเลขถูกพ่อ
ครับสวัสดีครับหนุ่มอามครับผม
นะครับ ครับผมสวัสดีครับผมไปเฮา
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับป้าต่อย
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมไป
ไป
แล้วเราเข้าไปเอาสารมันเอานังเลย
นั่งเลย
บ่เป็นหยังนั่งได้ครับไปนะ
นังเลย
นั่งเลยบ่สาดมาเพิ่นก็ให้คือเก่า
ครับท่านผู้ชม
แมน
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม
กลางคืนนะมันเฮาลุย
ไปเตรียมดอกไม้ธูปเทียนกราบไหว้ขอโชคขอลาภกับ
ลุยกลางคืน
นี่นะครับ
จอมปลวกองค์ดำเนาะค่ะ
นี่ครับจอมปลวกองค์ดำ
เห็นปะ วันนี้มาเนี่ยเป็นช่วงนี้ ถ้ามาหาปูสิตั้งใจมาหาครับพ่อ
มากับมาตอนคืนมาที่
โอ้ยคุณนะ
อ๋อ
จังครูไปผมขอไปตั้งกล้องก่อนนะครับผมนะ
ไปค่ะ
ครับ หนาวเลย
เออลมหนาว
เอาดิ หนาวดิ
แม่น ร่มเย็นว่อยๆเลยครับ
ด้วยว่อยหนาวดิ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวขอน้ำแดง
เนี่ย โอ้ยเรียกกิน โอ้ยไปขอนั่งนี่แหละ
ไปนะครับ
นั่งเลยก็ได้เลย
เดี๋ยวจะได้ไปเตรียมธูปเทียนกราบไหว้
นั่งมุมไผ่มุมมันเด้อ
บอกกล่าวขอโชคขอลาภนำ จอมปลวกองค์ดำหรือพ่อใหญ่เก็กนะครับท่านผู้ชมไปครับท่านผู้ชม
นะครับผม ไปล่ะกล่องมันทำไม
ครับสวัสดีครับ
แป๊บหนึ่งเด้อ
นะครับกำลังตั้งกล่อง
เออ
แป๊บหนึ่งเด้อ
เออคุณเอาไว้ทาง
แป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม กำลังโสเลอยู่ครับผม
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับทางกล้องป้าต่อยนะครับผมนะสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีทุกช่องเลยนะครับ
มาตามต่อ
มา
นะครับ ไฟฉายเสียไฟฉายเอาไฟฉายอะไรวะ เนี่ย ตั้งแต่เห็นคงกันหมด
อ่ะถ้าคุณล่ะ
เอาทางคุณล่ะเอาวินไฟฉายวินอ่ะ ใส่หน้ากล้องเลยเอาไฟฉายหน่อยมามีไฟฉายหน่อยอยู่
อ่ะ อืม
<laughs> มีอยู่
อย่าหลอนเด้อ
ครับแป๊บนึงนะ
เสียงหัวกับ
อ้าวโอเค นะครับ เดี๋ยววันนี้มาขอ เลข CMC แล้วก็เลขทูบ2อย่างพอแล้วก็กลับเลยนะครับ กับจอมปลวกองค์ดำนะครับ พญาเจกนี่แหละที่เป็นเอิญกัน
โอ้คุณเอิ้นพ่อใหญ่เจ๊กบ่
แมนเอิญพญาเจกจอมปลวกองค์ดำนะครับ สังเกตแม่นอยู่ที่อาต่อย
อืม
เคยให้เขา3ตัวตรง มาหลายครั้งแล้วท่านผู้ชมเขา2ตัวแน่เขา3ตัวแน่ โดนหน่อยดิ มันล่มเดี๋ยวอ่ะเห็นปะ
เอา
มันล่มเดี๋ยวแต่อาจุดเลย มันล่มท่านผู้ชมเพราะว่าจุดเทียนก็ยากจุดธูปก็ยากนะครับ คือล่ม ยังก็
เออเงินเจิดเด้อ
ไปยัง ล่มบ่
อืม ลมเย็น
ล่มเอ้า
ฮะ
ตกลง
อีหยัง
มันอยู่หม่องหมดบ่ มันคือดีขั้นแท้
หืม
ไฟแง่งไปไฟมาแดงบ่
เบิ่งก่อนเด้อข่อยเบิ่งก่อนนะ แม่นอีหลี
ไฟบ่แดง
เอ้ยเป็นนางคนมดแดง
แต่ก็ว่าเป็นหยัง แต่ว่าเป็นหยังผมขอนั่ง ตรงข้างนอกเลยเด้อ ขอไปนั่งคุยมัน ฟังไว้ฟังไว้ ชัดเจนวะพวกเจ้า เย็นจุดถูก
เอ้ยคนอยากไก่แล้ววะ
เฮ้ย อาวิน
อืม
ไหวเพิ่นก้อนก็ได้
เออเดี๋ยวลม
ฮะ ไหวเพิ่นก้อนก็ได้เขาจังกลับบ้านปุ่นละจะมีเฮียนจังไปเมียนกัน
ลม ลมเดี๋ยวเอายายต่อยนางดี
มันก็มีเวลา มันก็มีเวลาเมียนอยู่
เออ
เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งนี่มานี่มาจุดก่อนเบิ่ง
นี่ เห็นว่าข่อยมาผู้เดียวกันไร <laughs> นะครับท่านผู้ชม พอดีเนี่ย
อยู่กลางเดินเนาะ
มันลม
ทีแรกว่าอัมพล Channel เพิ่นว่าจะมาด้วยนะก็เลยไม่ได้มาเพิ่นก็ติดธุรกิจนะครับผมเนาะ
เดินทางไกลนำนะครับ
เดินทางไกลด้วยนะครับ
ก็ดึก เพราะว่ามื้ออื่ นก็ได้ไปทำภารกิจทางโคราชทางปากช่อง
<laughs> มันล่มเพียงเลยแล้ว ฮะ ได้ยินปะ
ยินอยู่เที่ยว
ได้ยินปะ ใส่
เดี๋ยวนี่เอาจุดนี่นี่ นี่เอาจุดนี่
ฮะ อ๋อทางพุ่น
นี่จุดทางนี้เออ
เฮียนบางหลังพุ่น
เอามีเฮียนด้วยบ่ทาง
มันไม่เฮียนอยู่ คนยันใหม่เด้อ
อย่าไปใส่ถุงยางติล่ะใกล้ถุงยางนี่น่ะเพื่อออกเออ บ่เป็นเลยเนาะ
ยังบ่ เพิ่นอย่างอื่นเป็นอยู่อาวิน ชุดจนได้เนาะ
ยับลงตามอีก
มันต้องมีวิธี
จุดยากท่านผู้ชมลมแรง
ติดแล้วครับท่านผู้ชม
เอาใหม่ มา ท่านผู้ชมครับติดแล้วครับผม มาที่นี่ มาครับผมตั้งนะโม บอกกล่าว จอมปลวกองค์ดำเด้อนะครับท่านผู้ชมนะ อาจจะได้ยินเสียงลมแรงนะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมนะมา สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุ อ่ะคุณบาม
สาธุเด้อ จอมปลวกองค์ดำหรือว่าพญาเจกนี่แหละ มื่อนี้ลูกหลานผู้ขานุ่มอามคนเดิม มาวิน Channel ป้าต่อยคนมีเซน มากัน3ช่องเลย มื่อนี้นี่ลูกหลานที่ได้มาเผยแพร่ให้ FC เพิ่นได้ฮู้ได้เห็น มาขอโชคขอลาภปู่ว่าปู่ศักดิ์สิทธิ์ส่ำใด มื่อนี้มาขอปู่นี่2โตก็ได้หรือ3โตก็ได้
ของเด็กไทยรางวัลที่หนึ่ง
แมน เพื่อที่ให้เพิ่นนี่ได้หมดหนี้หมดสินกันให้มีเงิน ใช้จ่ายในครอบครัว หรือว่าถ้าเพิ่นได้เหลือแล้วเพิ่นจะได้มาไหว้ปู่หรือมาหาปู่อันดับแรกเลย
แม่นค่ะ
หาปู่อยากเบิ่งหยัง หมอหลอกหมอลำตอนหาปู่บางนี้นี่พื้นที่ก็ที่ว่าใหญ่อยู่ดอกเบิ่งส่งแล้วรถหมอลำก็ที่อาจจะเข้าได้อยู่
ตั้งเวทีได้อยู่
เนาะ แต่ปู่อยากเบิ่งลิเกเบิ่งอีหยังกระซามเนี่ยปู่ถ้าปู่อยากเบิ่งเนี่ยให้เพิ่นได้ถือแล้วว่ายังไงโลด บ่ว่าลูกหลานบ่ว่ามาวินบ่ว่าป้าต่อยหรือ FC ที่มันติดตามลูกหลานได้ปู่เด้อ มาขอโชคขอลาภปู่ของงวดวันที่16 ธันวาคมนี้2565นี้แล้วปู่เด้อ จัดมาโลดตรงๆแบบว่าต้องกลับ แต่ว่าลูกหลานนี่กลับอยู่ขอแล้ว
เพราะมัน
แล้วปู่มันหนาว แล้วปู่เด้อสาธุ
ตามนั้นนะปู่เนาะ
สามโตตรงๆเด้อ
สงสารลูกหลานเด้อเดินทางมากลางค่ำกลางคืนเพื่อเป็น
ท่านผู้ชมขอเก่ากันเด้อหมดมันขาดแห้งมันคันดี โอ้ยแห้งเก่าแห้งมัน
นั่งอยู่ควยหมดท่านผู้ชมเอ้ยนุ่มบามจะได้
โอ้
ไอ้
พูดเสียงเก่าดังกวนๆอยู่
เปิดว่าเห็นมดแดงหลายครับ
เอา
อู้ขั้นอีกเดียววิน
ห้างหมดโอ้
ขั้นจะเนาะห้างหมดเลย
มดแดงกัดปวดเลย
เอา
ครับ นี่แหละครับท่านผู้ชม
หมดไปเอาไป
เพราะว่าทีมงา
เท่าไหร่ เดี๋ยว
นช่องนุ่มบาม
บ่มีไหม
มีอยู่
เทิงมาวินเทิงปะต้อยนี่ก็คือเป็น
เนี่ย
เดี๋ยว
สะพานบุญ
ขั้น
เพื่อ
ว่าเคยเก่าแห้งแท้
ขั้นไหม เดี๋ยวไปดูนะอีเวอร์ มีอยู่ เห็นอยู่ เห็นเป็นเลขหนึ่งอยู่ เดี๋ยวได้ไปเบิ่งไกลๆก่อนแป๊บนึง254
หืม
254เลขทูป
เลขทูป254เดี๋ยวค่อยไปดูด้วยกันนะครับท่านผู้ชม
เลขทูป254ครับ
วันนี้นะครับท่านผู้ชม
มันล่มไหม
มา
ล่มแห้ง
เอาโชคเขาลาภก่อนครับ
เพราะว่าเลขทูปมันจางๆแต่ผมเห็นเป็นเลขทูป254นะครับ อาวินเลขทูป254
254
ขั้น เกาแห้งมาได้เอ้า
นะนางคุยหมดเนาะ
ปูเอ้ย เลขทูปก็ได้เห็นแล้ว เดี๋ยวลูกหลานสิขย่าเซียมซีและปูเด้อ จัดมาโหลด3ตัวตรงๆงวดนี้ให้เพิ่นได้หมดหนีหมดสินกันก็หมดนี่กัดลูกหลานแล้วล่ะ มา ขอดังคัตมาได้ท่านผู้ชมเพราะว่า มดมันกัดท่านผู้ชม
นุ่มบามนางคุยหมด
เมน
นางคุย
ตรงๆนะปูเด้อเอาปังๆโลดให้เพิ่นหมดหนีหมดสินกันโลด นั่น
อ่า
ออกมาแล้วครับหมายแรก
ไม้หนึ่ง
หมายเลข4ครับท่าน
หมายเลข4ครับผมท่านผู้ชม
หมายเลข4ครับท่านผู้ชม
หมายเลขสี่ค่ะท่านผู้ชม
หมายเลข 4นะครับ 4นะครับท่านผู้ชมนะ เห็นบ่เห็นบ่ ว่าทูบ254
ตรงกันเลยครับเลขถูก
แมน
254
แมน มา
เลขเซียมซี่ได้ 4 ไม้แรก
ครั้งที่ 2ครับผมท่านผู้ชม
สี่
ตรงกันเป๊ะๆไปหมดเด้อปูเด้อ
ออกมาแล้
นั่นหมดกัด
ว
โอ้ยเนาะ
นางคุยหมด
มันคุยหมด
หมายเลข
8ครับผม
8ครับท่านผู้ชมหมายเลข 8ครับ
โอ้ขั้นอีก
แปดค่ะ
หมายที่ 2
โอ้ยขั้นแห่งเก่าแห่งมัน
อืมบ่ว่าแล้วสวยหมด
8 นะครับท่านผู้ชมนะ หนังโดนเมื่อไหร่เหรอหมดกัด
อืม หมดคุยบักใหญ่หนึ่ง
แมน นั่นมาที่นี่
หมายเลขที่3หมายเล
ที่ หมายเลข2ครับผม
ข2
นั่น
4
สี่
8
แปดสอง
2
482
2 4
สี่แปดสอง
ซึ่งมันตรงกับเลขทูป
2 4
สองหาสี่
254
มี4มี2
บอเปะบอจะบชม
ตามนั้นก็ท่านผู้ชม ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้
โอ้ แม่งเข้าตา
โอ้ยเดี๋ยวขอเก่าก็เถอะ
วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับท่านผู้ชม
ขั้นเดอาขั้นแห้ง
วันนี้
โอ้ยขั้น
แม่งเข้าตา
ฮะ
แม่งเข้าตา
แม่งหรือทูบ
แม่ง
แม่งว่าใส่ร่มปานี่ เดี๋ยวนะขั้นอีหลี อุ้ยขั้นแห้ง
ผู้หนึ่งกับแม่งผู้หนึ่งกับหมดท่านผู้ชม
ไปท่านผู้ชม ไปดู จุดต่างๆแล้วก็ดูเลขทูบด้วยนะครับผม
นะครับท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมตามนั้นนะครับ
เอาตามนั้น ดีกว่าครับผม ขาคอย
ทูบดาดมือ
โอ้ยนะ
จอมปลวกองค์ดำพญเจ็กก็ได้
254ดีอ่ะ
254นะครับที่หนุ่มอาร์มเห็นเลขทูบเพราะว่ามันเลื่อนล่างนะครับท่านผู้ชมเลขทูบ
254 ครับผมท่านผู้ชม ไปโอเคครับผมตามนั้น254ครับโอ้ยทูบ
นะครับหนุ่มอาร์มเบิ่งเป็น
ทูบ ทูบ
254นะครับท่านผู้ชม
ทูบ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 กินมือ
ทูบดาดมือหนุ่มอาร์ม
ทูบดาบมือทูบมือ
นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูเลขทูบด้วยกันนะครับท่านผู้ชม
โอ้ยคันคัน เอากันเถอะ
นะครับ
คัน ฟังเสียงเกากับหูเด้อ
<laughs> การปวด
ถ้าได้ขั้นหนึ่งเงาดิ
ต้อง ไปล่ะ
เป็นนุ่มอาม นุ่มอามจะเฮ็ดหยัง
เกาอีแล้วมันคัน
โอ้คือเป็นเกาคักแท้
โอ้อาคัน คันแห้ง
มันเป็นไปได้สิบ่เอามีดขาด
นี่แล้ว ถ้ามีดเลาะออก เลาะช่วงคันออกได้ดีโอเคเลย โอ้คันแห้ง
มานางกับนางถือกล้วยหมดเนาะค่ะท่านผู้ชม
แมน
กล้วยหมดกล้วยบักใหญ่
เอาวินระวังเด้อเป็นล่าที่สองเลยที่นี่ จังน้อยเป็นล่าที่สองเนี่ย โอ้เย็นดีเนาะอีเกิงไหม
นะครับท่านผู้ชม
เย็นเนาะ ร่มเย็นเจ้าๆเลย
บรรยากาศอย่างดีเลยค่ะท่านผู้ชม
โอ้ เอามาเอามุมมากลางนอนนี่สบายได้เลย
บ่ต้องเมีย
นี่มักอุ้มแมน อู้ดีได้เลย
เรียงหา แต่ว่าลมแห้ง
คือพวก มันเหลี่ยมนั่นมาเลยเรียบไฟสาย
เดี๋ยวนี่วะ เรื่องนี้เรียกหายเลี่ยมยัง
โอ้ยแต่สูงกว่าคนอีก จอมปลวก ตัวคนเลย
นะครับท่านผู้ชมดูเลขทูบเสร็จแล้วนะครับ
เอาว่ามันก่อขึ้นไปเรื่อยๆ
โอ้ยนอนท่านผู้ชม
จอมปลวกก่อขึ้นไปเรื่อยๆ
สี่ อาร์ม เห็นเป็น254ป่ะอาร์ม
เออ
โอ้ว่า
เห็น62บ่หรือ63
เอ้า ถูกก็พลิกไปพลิกมาลมแห้ง
ท่านผู้ชมผมจะซูมให้ดูนะ
โอ้ยลมแรงทูบพลิกไปพลิกมา
ใครเห็น6บ้าง เนี่ย6ใช่ไหม โอ้ดับบูได้
เดี๋ยวนะครับลมพัดทูบ
เหมือนเห็นคล้ายๆเป็น 60นะ
มือกะ
60หรือเปล่าตอนนี้ เห็นท่านผู้ชมเห็นไหม เห็น6ไหม
พูดนะครับ
น่าจะเป็น60นะ
ลมพัดทูบสะพัด
เห็นปะ
สะบัด
ไม่หน่อยนะ
โอ้ผมยังซอง
ศูนย์นะ
พันใดอยู่
ศูนย์ดีอ่ะ อันนี้60คล้ายๆ60 แมน60เห็นเป็นเหมือนกันละ
บานนี้ขึ้นสอง
เป็น254นะครับท่านผู้ชม
254อวินแมน
เลขทูบ254ทูบสวัสดไปสวัสดมาแม่นุบามเพราะว่า
อ๋อ
ล่มพัดทูบ หันปัดบักปีนโหลดบ้างหัน เอานะครับตามนั้นนะครับท่านผู้ชมนั่นหมุนอีกแล้ว เอานะครับท่านผู้ชม แค่นี้นะครับ254นะครับท่านผู้ชมเลขทูบ พอให้เก๊กแล้วหายแล้วครับท่านผู้ชมเอ้ย ตรงก็เลขเซมซี่เลยครับ
อยู่ปลายข้างบนเนาะ
เลข4224
ตัวดวงไปดวงมันเลยมึงเจ้าไป
อ๋อ
นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะส่องรอบๆศาลโอ้ไม่ใช่ครับจอมปลวก
มันล่มเนาะค่ะท่านผู้ชม ไปค่ะไปเบิ่งเลขถูกกันค่ะ
จอมปลวกองค์ดำนะครับท่านผู้ชม
ส่งมาแม่นะ
มันมีหยังก่อน
นี่หนามเยอะมากเลย
254
หนามเยอะ
โอ้ เลขถูก
ตามมันดีกว่า
ก็เลขถูกกว่า
โอ้ย โอ้ยจอไหม นะครับ ตามนั้นด้วยท่านผู้ชมเด้อนะครับ ก็เอาแค่นี้นะครับผม
ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนก็ดู
ขอตัวลา ไปก่อนนะครับผมนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยววันเจอกันคลิปหน้า
นะครับ กันย่ามาขึ้นมาผมกับจังสี่แหละครับตาผม
ตาพอดี
ทีมงานนะครับจะไปหา
ตาเป็นอะไร
ตาเป็นผัวยาย
ดูสาร
เนาะค่ะเห็นเป็นล่างค่ะ
ปาตาตาบ่ดีกันเลยเลี้ยงยายมาจนเฒ่าอยู่ได้ล่ะ
กันนะครับผมนะ สำหรับนี้
254ค่ะท่านผู้ชม
เราเหมือนเดิมมาวิน Channel ป้าต๋อยมาวินเทนนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีคืนนี้นอนหลับฝันดี
เห็นเป็น 254 เพราะล่างๆนี่แหละ
รวยๆนะครับ
ลมมันแห้งเนาะค่ะท่านผู้ชม
นอนหลับก็ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ได้เงินแสนเงินล้านเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม
ขอให้อยู่ดีมีแรงกัน
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะท่านผู้ชม
ทุกคน นะครับผมนะ ให้พวกเจ้า เฮงๆรวยๆนะครับหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองกันทุกท่านนะครับผมนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
ทางช่องเสนอเป็นแนวทางนะคะเนาะ ตามนั้นนะคะท่านผู้ชม
โชคดีครับ เฮงๆรวยๆครับผมสวัสดีครับ
นะคะสำหรับจอมปลวกองค์ดำ
โอ้น้ำ
แล้วต่อไป
โอ้ปลาเหล็บแมวตัว
แต่ว่าปลาเลยแม่ได้วิน น้ำไหลอ่ะ
แมน โอ้
ระวังระวังระวัง ระวังเด้อหาดาวเทียมปินเลย ดาวเทียมปินเลย
ท่านผู้ชม
อ๋อไม่ดีโอ้ยก็หนาโอ้ยค่ะหนาอย่างนี้เลยสิ
ปลาเหล็บแมว เอานะครับท่านผู้ชม กสิเบิ้งได้ประมาณจำนี้แหละนะครับท่านผู้ชมเอ้ย
ค่ะมันลมแห้ง
ลมหนาว
ลมหนาวลมแรงนะคะ ลมแรงมาก
เรียก 254เนาะ
เอา
บัวสอง
แม่น นี่ครับท่านผู้ชม
สองหาง อ่ะเนาะค่ะท่านผู้ชมตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม
ห มีมันถือกัน จอมปลวกรัดเนาะครับท่านผู้ชมนี่
สำหรับจอมปลวกองค์ดำเนาะค่ะ คน ได้เบิ่งได้แย่งกันเบิดแล้วเนาะเลข หยังก็เลขเซียมซีเลขธูป ท่านผู้ชมก็ได้เบิ่งได้แย่งกันแล้ว
ตามนั้นเนาะท่านผู้ชม ก็ส่องให้ท่านผู้ชมเบิ้งนะครับเห็นเลขเป็นเลขตัวใดก็เบิ้งกันนะครับท่านผู้ชม
รับคลิปนี้ก็ ขอให้ท่านผู้ชมเฮงๆรวยๆ
ก็สิได้กราบล่า
กันสุขสุขคน
จอมปลวกองค์ดำไปแล้วนะครับท่านผู้ชม
เห็นอย่างนี้ ตามไปเพิ่นนอนเบิ่งให้แล้ว
โอ้ยตาย
โอ้ย
ดาวเทียมปิดมั้ง
เยี่ยมจริงค่ะท่านผู้ชม
ดาวเทียมปิดมั้ง
กับประมาณนั้นนะคะ
ไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะได้กราบลา
เดินทางไกลๆขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยอันตรายทั้งปวง
จอมปลวกองค์ดำไปแล้วนะครับ ก็ขอให้ FC ทั้งบ้านนะครับ
รับคลิปนี้ก็
โชคดีปังๆสุขภาพแข็งแรง
เฮงๆรวยๆโชคดีกันทุกคนนะคะเนาะสวัสดีค่ะ
ร่ำรวยต้อนรับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่ากันสุผู้สุคนเด้อครับท่านผู้ชมเลย สำหรับคลิปนี้ ทางช่องมาวิน ช่องปัดต้อยช่องนุ่มอาม ครับ
เอา
ก็จะได้
วันเล็ก
กราบลาท่านไปแล้วนะครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องมาวิน Channel นุ่มอามคนเดิมป้าต้อยคนมีเซนส์นะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับผม